CENTEL สำหรับ CENTEL เนี่ยโทนเป็นลบเหมือนกันหลักๆเป็นเรื่องของตัวธุรกิจอาหารเพราะว่าจริงๆของ CENTEL เนี่ยธุรกิจอาหารรายได้เขาใหญ่กว่าตัวโรงแรมนะคะอาหารอยู่ประมาณสัก 55% แล้วก็เปิดประชุมมาเขาก็โทนในแง่ tone down ของในแง่ของตัวธุรกิจอาหารเลยเพราะว่าตัว Same Store Sales Growth เนี่ยเขาปรับลงมาอยู่ที่ 1-3% เท่านั้นเพราะว่าในส่วนของกรกฎาคมเนี่ย KFC Same Store Sales Growth ติดลบซึ่ง KFC เนี่ยเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ใหญ่ของเขาเนี่ยแล้วก็แม้แบรนด์อื่นจะบวกแต่ว่ามันก็ไม่สามารถชดเชยการลดลงของตัว KFC ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ครึ่งปีหลังก็จะมีผลกระทบจากการปิด renovate โรงแรมตัวค่าใช้จ่ายจากมาลดีฟที่เข้ามาซึ่งอันนี้เราก็รับรู้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับ CENTEL จากโทนประชุมที่ค่อนข้างลบส่วนของธุรกิจอาหารเนี่ยเรามีการปรับประมาณการลงมานะคะหลักๆสะท้อนในแง่ของตัว Same Store Sales Growth ที่ต่ำกว่าที่เราคาดเอาไว้นะคะรวมถึงพวก Margin ที่มันอาจจะถูกกดดันจากการเตรียมเปิดโรงแรมใหม่ๆเงี้ยเวลาเปิดโรงแรมใหม่ Margin มันจะถูกกดดันค่อนข้างเยอะนะคะมันจะใช้เวลาในการ ramp up ดังนั้นเราปรับประมาณการลงแล้วก็outlook ในครึ่งปีหลังอะค่ะจะอ่อนตัวกว่าครึ่งปีแรก ด้วยเหตุผลข้างต้นอะไรอย่างงี้นะคะของ CENTEL Target Price ใหม่ของเราอยู่ที่40 บาทนะคะ ภาพรวมครึ่งปีหลังค่อนข้างเป็น neutral นะคะแต่สำหรับ CENTEL เรามองข้ามไปถึงปีหน้าที่ว่าน่าจะเป็นอีกหุ้นหนึ่งของโรงแรมที่กลับมาเติบโตได้ดีเพราะว่าโรงแรมที่ปิด renovate ปีนี้ภูเก็ตพัทยากลับมาเปิดแล้วก็มัลดีฟเปิดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้กดดันต่อตัวกำไรในปีหน้านะคะก็คงคำแนะนำซื้อสำหรับระยะยาวสำหรับ CENTEL นะคะค่ะ
ครับขอนักลงทุนมีคำถามเข้ามา2ท่านนะครับ เนื่องจากว่าคุณสิเป็นนักวิเคราะห์ที่ดูกลุ่มโรงแรมพอดีตัว AWC กับ HHR ครับ คุณสิให้คอมเมนต์สั้นๆหน่อยครับ
HHR ขอออกเป็น HHR ก่อนละกัน HHR เนี่ยเรามองว่ามันอาจจะยังมีเรื่องของตัว earning ที่ยังกดดันอยู่คือหลักๆของ HHR เนี่ยธุรกิจของเขาอยู่ในมัลดีฟแล้วก็อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับอังกฤษตอนนี้ก็มี sentiment เรื่องของการประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนมัลดีฟเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะการฟื้นตัวของตัวรายได้ไม่ค่อยชัดเจนนะคะอาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นักสำหรับตัว HHR อะไรอย่างเงี้ยค่ะในสำหรับปีนี้ในครึ่งปีหลังน่าจะไม่ earning อาจจะยังไม่เห็นการเติบโตมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
AWC ครับ อีกตัวหนึ่ง
AWC นะคะ AWC น่าลุ้นไหมคือ AWC เนี่ยตัวโรงแรมคือต้องเล่าว่าโรงแรมของเขามันเป็น portion ที่ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเทียบกับรายได้รวมๆรายได้หลักๆของเขาก็ยังมาจากเรื่องการให้เช่าพื้นที่อยู่ทั้งตัวออฟฟิศแล้วก็ในส่วนของ พวก Community Mall ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งธุรกิจตอนอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ flat ไม่ได้เห็นการเติบโตนะคะ ส่วนธุรกิจโรงแรมเราก็มองว่าเป็นเทรนด์เดียวกับของไทย ซึ่งการกดเติบโตอาจจะไม่ได้มากแล้ว ค่อนข้างจำกัดโดยเฉพาะ AWC เนี่ยโรงแรมหลักๆเขาเป็น MICE MICE คือจัดประชุม ตอนนี้จัดประชุมยังไม่ได้ฟื้นตัวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังน่าลุ้นไหมคืออาจจะลุ้นได้ในแง่ของการเติบโต เพราะว่าเขา low base เมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่น คือการฟื้นตัวเขาช้าอะไรเงี้ยแต่ว่า outlook เรามองว่าอาจจะยังไม่ได้สดใสมากนะคะ เพราะว่า เรา concern ในแง่ของธุรกิจให้เช่าที่มีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงอะค่ะ แต่ AWC เรายังไม่ได้ cover นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมที่เราฟัง meeting มันเป็นเทรนด์ประมาณนี้อะค่ะถ้า target price อาจจะดู consensus ก่อนได้ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณสีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ